เฮ้ย มันลดขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เป็นการลดน้ำหนักครั้งแรกในชีวิตที่เรากินสลัดทุกมื้อแบบนี้นะ มื้อแรกผ่านไป อยากให้ทุกคนมาช่วยกันจับตานะว่าเบลจะตะบะแตกหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดิฉันกลับมาแล้วกับช่อง bellephat เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาทำ challenge ลดน้ำหนักหนึ่งอาทิตย์ โดยการจะกินสลัดอย่างเดียวสามมื้อหกวันเลย อ่าเรามาดูดีกว่าว่าเบลจะลดน้ำหนักไปได้กี่โล ก็ใครยังไม่ดูคลิปเบลนะ เบลทำคลิปไว้เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักที่ผิดวิธี การลดน้ำหนักแบบไหนถึงจะได้ผลมากที่สุด การลดน้ำหนักแบบชิลๆไม่ต้องกินคลีนไม่ต้องออกกำลังอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ในอื่นๆในช่อง แล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้อีฉันด้วย ขอเล่าก่อนเลยว่านี้เป็นการลดน้ำหนักครั้งแรกในชีวิตที่เรากินสลัดทุกมื้อแบบนี้นะการลดน้ำหนักแบบนี้เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วเราต้องไม่กินน้อยเกินไปนะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะมีบอกแคลอรี่มาเลยว่าวันหนึ่งเรากินเท่าไหร่ จริงๆอยากให้เน้นเนื้อสัตว์ เน้นผัก เน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตปกติแต่ต้องไม่กิน carb เยอะเกินไป ไขมันอะไรต้องมี ก็นี่ค่ะเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เบลสั่งสลัดจากร้านกรีนสลัดมานะคะ ของเขามันจะเป็นคอร์สเลยทุกคนก็คือมีสามวันและหกวัน ก็นี่เบลสั่งแบบหกวันก็คือวันหนึ่งเขาจะส่งมาให้เป็นสามมื้อเลย มื้อแรกอันนี้เป็นเหมือนเป็น fruit salad นะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดู ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย อันนี้เป็นน้ำสลัด คือมื้อเช้าก็จะเป็นอะไรที่เบาๆแหละ มื้อนี้นะคะสามร้อยสี่สิบสองแคลอรี่ขอชิมน้ำสลัดเขาก่อนเลย อืม อร่อยไม่เลี่ยน เป็นน้ำสลัดแบบ มีความมันๆ เปรี้ยวๆ นิดนึง มีคนมาดูเรากินด้วยแหละ มันอร่อยแค่ไหน <laughs> ไม่ได้ แบ่งมิโซะไม่ได้ เพราะเดี๋ยวพี่เบลไม่อิ่มนะ พี่เบลไม่อิ่ม ห้ามแย่ง มื้อแรกผ่านไป ของว่างเขาก็จะเป็นโยเกิร์ต แล้วก็กราโนล่า เขียนว่า healthiness to your hands โอเค เราจะกินอันนี้ แก้หิว ความทุลักทุเลนะคะเบลก็จะใส่ลงไป เป็นโยเกิร์ตรสพีช อืม อร่อย ไม่หวานเกินไปด้วย เพิ่งกลับมาจากทำธุระนะคะ ก็จัดห้องใหม่ก็ไฟจะได้ประมาณนี้ ทุกคน Welcome back ตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะคะ เราจะมากินมื้อที่สองกัน ตอนเช้าก็คือเบลก็ไม่ได้กินอะไรเลยหลังจากกินจานนั้นเสร็จใช่ปะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันหิวมากเพราะว่าเราตื่นมาก็สิบโมงแล้วไง เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าหิวโหย ถ้าเราตื่นเช้าอาจจะหิว Lunch วันนี้นะคะ ดูโพยก่อน เป็นโซบะ อืม โซบะ เนื้อสัตว์เป็นอะไร อะไรที่ ขอแกะก่อนนะทุกคน นี่ เป็นโซบะนะคะ น้ำสลัดเขาเป็นน้ำสลัดใส นี่ อุ๊ย เป็นโชยุเลยทุกคน คือแคลอรี่จานนี้ สองร้อยแปดสิบหก แคล ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน มันน้อยมากเลยอะ แต่เราจะมารอดูว่ามันอิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่อิ่มเราก็อาจจะตะบะแตกนิดนึง แหละ จริงๆมันเยอะมากเลยนะ อิ่มแหละ ดีเส้นเยอะมาก อืม เขาทำออกมาดีเลยนะ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้กินสลัดทุกมื้ออะ เรายังกินแบบโซบะ ราเมงอะไรอย่างนี้อยู่ เบลปลูกต้นข้าวโพดไว้รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ มันตายแล้วก็ปลูกใหม่ นี่ อันนี้เป็นกิจกรรมยามว่างของเรา กลับมาทุกคน ก็เราจะมากินมื้อเย็นกัน มื้อเย็นวันนี้เป็นอกไก่แล้วก็สลัดเหมือนเดิม ก็ถ้าเราสั่งกรีนสลัดมานะคะ เป็นเซตหกวันใช่ปะหกวัน วันละสามมื้อ สามหกสิบแปด ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดกล่องในราคาตามนี้เลยทุกคน ก็ มันก็ไม่ได้หิวนะ คือมันโอเคได้เพราะว่าแบบจะแบบทำกิจกรรมทั้งวันแล้วก็ลืมๆความหิวไป ซึ่งเมนูข้าวเย็นของเขาก็จะมีความแคลอรี่เยอะกว่าสองเมนูก่อนหน้านี้ เพราะว่าตอนเย็นเราหิวไงเราใช้พลังงาน แคลอรี่สี่ร้อยหกสิบ แคลอรี่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า ตัวนี้เป็นน้ำสลัดน่าจะเผ็ดนิดหน่อยแหละเดา แล้วก็เป็นอกไก่นะคะ น้องเขา แล้วก็มีฟักทอง มีไข่ต้มให้ด้วย อิ่มอยู่นะ น้ำสลัดเขา โอ้ยตอนเย็นน้ำสลัดเขาจะมีความแบบว่าฮาวายฮาวาย อืม มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนผัดเปรี้ยวหวาน กินกับอกไก่น่าจะเลิศ ซอสเหมือนเป็นไก่ผัดเปรี้ยวหวาน อืม ได้อยู่ อร่อย อร่อยเลย ฟักทองดีมากทุกคน ฟักทองดีมาก ฟักทองเขาไม่แบบว่าเขาไม่ยุ่ยอ่ะ แล้วก็ไม่เละเกินไป วันนี้นะคะ มื้อเช้าเป็นพิซซ่าทุกคนก่อนออกไปทำงาน นี่เขามีซอสพิซซ่ามาให้ด้วย อันนี้แคลอรี่อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด เขาคำนวณมาให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าทุกเช้าเลยทำไมต้องมาจุจ้านด้วยเนี่ยหนูอะฮะ ขอลองชิมซอสพิซซ่าก่อน อืม เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะคน พิซซ่ามากๆ ในนี้ก็จะมีแฮม หน้าฮาวายเอียนปะเนี่ย แฮมสับปะรด มันดูไม่เหมือนสลัดเลยอะ มิโซะน้องที่ไม่ยอมกินอาหารแต่ยอมกินผัก เราจะขอมือให้ก่อน ขอมือก่อน ขอมือ เก่งมาก นั่ง นั่งค่ะ นั่ง นั่งลง ซิท ซิทก่อน ซิท อืม งำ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  อร่อยไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ นี่เป็นอกไก่ แล้วก็เป็นมันฝรั่ง มีมันฝรั่งมาให้ด้วย นี่เป็นแซลมอน เป็นเนื้อสัตว์บ้างแล้ว แซลมอนใหญ่อยู่นะ และแล้วมื้อเช้าก็มาถึง เป็นชาบูหมูนะคะ นี่เขาให้ซอสมาด้วย เดี๋ยวจะขึ้นแคลอรี่ให้ว่ากี่แคล ในนั้นก็จะมี อันนี้เป็นหมูชาบูนะ แล้วก็มีสาหร่าย มีผัก มีข้าวโพด มีมะเขือเทศด้วย โปรตีนในมื้อนี้นะคะ ก็คือหมู แล้วก็อันนี้เป็นคาร์บได้ดีเลยข้าวโพดอะ ส่วนผักก็เป็นไฟเบอร์ที่ดี นี่นะคะ มื้อเที่ยงของเราหลังจากที่เรานั่งทำงานอยู่สักพักหนึ่ง เราก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว วันนี้เบลมาทำงานช่วงบ่ายนะ เราก็พกน้องกรีนสลัดมากินด้วยในรถ เพราะว่าเดี๋ยวต้องหิวระหว่างวันแน่ๆ ก็ในเซตเขาก็จะมีให้โยเกิร์ตวันละถ้วยนะ เราก็เลือกกินได้เลยว่าเราจะกินกี่โมงตอนไหน แต่ตอนนี้หิวแล้ว ประเด็นคือไม่มีที่ไว้โทรศัพท์ เราก็เลยขอแกะตรงนี้เลยละกันนะทุกคน นี่เบลเลือกมาเป็นรสบลูเบอร์รี่นะทุกคน เงี้ยว เป็นอย่างนี้ ไม่ ลืมหยิบช้อนมา เราซื้อโคมไฟมาใหม่นะใน Shopee น่ารักมาก คือมีความเกาหลีมากๆ นี่หาโคมไฟแบบนี้มานานมาก แต่ว่ามันไม่เกาสักทีไง อันเนี้ยเกาสุดในชีวิตแล้วที่ได้มา นี่ให้ดูทัวร์ room tour นะคะ และมื้อเย็นวันนี้ คือนั่งทำงานบนเตียงนี่แหละ มีความแบบขี้เกียจมากๆ อีฉันก็ทุกคนจะด่าเราไหม ถ้าเรากินข้าวบนเตียง ให้ดูทุกคน วันนี้มื้อเย็นเป็นสลัดอีกแล้ว ก็สลัดจากกรีนสลัดเหมือนเดิมนะคะ ที่เบลซื้อเป็นคอร์สไว้ก็คือกินสามมื้อเลย วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว ก็รู้สึกตัวเบามากๆ เพราะว่ากินกินสลัดอย่างเดียวเลยแม่ ก็แอบมีหลุดแอบกินขนมชิ้นสองชิ้นแต่ไม่เป็นไรเนาะ คนสลัดวันที่สี่ห้าหกมาส่งแล้ว นี่เราแกะให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้เย็นนะ เขาจะมีแบ่งมาให้เลยว่าวันนี้เราต้องกินเมนูอะไรบ้าง อันนี้ที่ได้มาก็คืออุ๊ยอุ้ยทุกคนมีนี่ด้วยหมูผัดกิมจิใช่ไหมใช่ แล้วก็นี่จะเป็นซุปกิมจิ เฮ้ย การได้กินสลัดเราก็ยังมีความ happy โดยการเราได้ของแบบที่เป็นอย่างนี้อยู่ในคอร์สด้วยอะแล้วก็มันไม่ได้เป็นแค่สลัดธรรมดาแล้วมันมีความเป็นแบบอย่างเช่นอย่างเงี้ย คือซอสมันอร่อยมากเว้ย แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบผลไม้ อันนี้เป็นฟักทอง แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งอะไรเงี้ย คือเขาก็มีโปรตีนมาให้เยอะ อันนี้เป็นแซลมอนทั้งชิ้นเลยนะครับผม หมูชาบู อุ้ยเมนูนี้อร่อยมาก วันนั้นเรากินเป็นเมนูพิซซ่าฮาวายเอียน คือแจ่มแบบ ไม่รู้สึกเหมือนกินสลัดอะเหมือนกินพิซซ่า นี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเมนูตามที่เรากินเลยนะ แต่อันนี้คือถ่ายให้ดูภาพรวม เดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้เย็นแล้ว มาแล้วมื้อเช้าของเบล อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราเคยกินครั้งที่แล้วเนาะ เป็นสลัดแล้วก็มีแซลมอน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปกินโยเกิร์ตเพิ่ม จะได้อิ่มแบบจุกๆไปเลยแง้มมื้อเที่ยงของเรานะจ๊ะ เป็นหมูผัดกิมจิ เฮ้ย ดีใจมากที่ว่าได้กินข้าวแล้วทุกคน หลังจากที่เรากินเมนูที่เป็นเป็นสลัดมาจนน่าจะเป็นผักแล้วเนี่ย สีหน้าดูดีอะน่าจะเป็นมื้อ cheat ของเขา cheat day มีไข่ออนเซ็นให้ด้วย หมดเกลี้ยงแล้วพ่อแม่พี่น้อง อร่อยอะรสนี้อร่อยมากๆบลูเบอร์รี่ ไปตำนะจ๊ะ อ้าว มาม่าตอนนี้เบลกำลังนั่งทำงานอยู่นะ ก็บนเตียงเลยจ้ะ เป็นแบบ อันนี้เป็นพิซซ่า แล้วเขาก็ให้ซอสมาเป็นซอส คล้ายๆแบบมะเขือเทศหน่อยๆอ่ะ แล้วก็มีชีสให้ด้วย มีแฮม มีเขาเรียกว่าอะไรสับปะรด แล้วก็แป้งพิซซ่า คือชอบเมนูนี้สุดเลย เพราะว่าเหมือนไม่กินสลัดอ่ะ เหมือนได้กินแบบพิซซ่ามากกว่าสลัด นี่มื้อเที่ยงเดี๋ยวกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้คือเป็ด เราจะลองชิมน้ำสลัดดูว่าน้ำสลัดอันนี้ มันคือน้ำอะไร สีมันม่วงๆ ข้างหลังรกมากเพราะว่ามันคือของที่เบลกำลังจะออกไปข้างนอก อืม น้ำสลัดราสเบอร์รี่ ทุกคนชอบมาเยี่ยมเยียนเวลาเรากินข้าว ปุกกี้ นี่คือปุกกี้นะคะ อายุสิบหก สิบเจ็ดปีละแก่มาก แต่ว่าเออเออหน่อยเพราะ หิวข้าวค่ะ หิวข้าว อืม เนื้อเป็ดคือแบบนุ่มมาก อืม แต่เขามีพีชมาให้สองชิ้น มื้อเย็นวันนี้นะจ๊ะเป็นชาบู นี่เขามีให้น้ำจิ้มมาแล้วก็เป็น มันฝรั่ง วันนี้มาแนะนำหนังสืออีกแล้ว ก็เล่มนี้เป็นเล่มที่เบลซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ แล้วเบลก็อ่านไปจบเล่มละ แต่อ่านซ้ำประมาณ สองสาม รอบแล้ว เพราะว่าบางเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรก่อน มันเกี่ยวกับ บิตคอยน์ ก็คือมันเป็น สกุลเงินดิจิตอล จริงๆแล้วอะคริปโตเคอเรนซีอะมันมีหลายสกุลเงินมากๆ แต่ว่า บิตคอยน์ เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเบลอะเล่นอยู่ช่วงนี้เบลเล่นคริปโตหลายตัวมาก แต่ว่า บางทีเราก็ยังไม่เข้าใจพวก definition พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเล่มนี้มันบอกหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของว่าเออบางคนแบบความรู้เป็นศูนย์เนี่ย ตอนแรกเบลก็ความรู้ศูนย์ใช่ปะ ก็ไม่รู้เลยว่า Bitcoin หรือ Cryptocurrency คืออะไร ก็อ่านอันเนี้ยก็เข้าใจมากขึ้นเลย นี่ไม่ได้สปอนจากร้านเขาเลยนะ อันเนี้ยดี แล้วก็มีรูปอะไรเงี้ยเข้าใจง่าย บางทีเบลแบบบางจุดอะไม่เข้าใจก็อ่านซ้ำอะไรอย่างเงี้ย วันสุดท้ายแล้วกับการกินสลัดทั้งหมด สิบแปด มื้อนะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเหมือนวันแรกๆที่เรากิน เขาก็จะมีเป็นส้ม เป็นสลัดผลไม้อะเนาะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม ส้มดีอะ ส้มแบบอร่อยมาก น้ำสลัดก็เหมือนที่เราเคยกินวันนั้น <laughs> มาแล้ว เออ รบกวน ให้ชิม กินไหม ข้าวเที่ยงวันนี้เป็นสลัดกุ้ง เมนูนี้เบลว่าเคยกินไปแล้วจากรอบที่แล้วที่เขาส่งมาให้นะ แต่ว่ามันคือต้มยำกุ้งทุกคน ดู ดู น้ำต้มยำอ่ะคือดีมาก มันเป็นแบบสลัดน้ำต้มยำอ่ะ มื้อสุดท้ายของคอร์สวันนี้เป็นสลัดจ้ะ แล้วนี้ให้อกไก่มาทั้งตัว ไม่ใช่ทั้งตัว น้ำหนักลงมาประมาณวิ สองจุดสอง กิโล อุ้ยเยอะมาก จบไปแล้วกับการลดน้ำหนัก หก วันของเบล น้ำหนักเบลลงมาถึง สองจุดสอง กิโลกรัม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันถือว่าเยอะมากกับการที่มันเป็นแค่หนึ่งอาทิตย์ใช่ปะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันแอบค่อนข้างลดเร็วเกินไปเมื่อเทียบกับระยะเวลาแล้วก็น้ำหนักที่ลงใช่ปะ แต่อยากให้ทุกคนกินแบบไม่น้อยจนเกินไปด้วยนะ แต่สลัดเนี้ยมันช่วยทำให้เราแบบดีท็อกซ์มากๆเลยนะ เหมือนเราขับถ่ายดีขึ้นมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อึสวย <laughs> เออ นั่นแหละ แต่ว่าเราแค่อยากให้ทุกคนน่ะ ดูปริมาณการกินให้ดี อย่ากินน้อยเกินไป เพราะเดี๋ยวจะโยโย่เหมือนที่เหตุการณ์ที่เบลเคยเกิดขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ถ้าใครอยากกินสลัดก็ไปติดต่อกันได้เลยค่ะ ร้านกินสลัดไทยแลนด์นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ